โอ๊ยคุณคะโอ๊ยคุณฉันขอโทษนะคะคุณ
เดินทำไมไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยชุดฉันเปื้อนหมดแล้ว
เป็นไงบ้างครับบ้านผม
สวยดีนะคะ
พี่อายคะ พี่อายก็คบกับพี่โด่งมาตั้งนานแล้วอะแต่ว่าครั้งหน้าหนูไปบ้านพี่อายได้ไหมคะ
ใช่ พี่ได้ไปด้วยไง ไปทำความรู้จักพ่อกับแม่ของอายไง
ได้สิคะ เออแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของอายเนี่ยเขาไปต่างประเทศอะค่ะ ไว้ถ้าท่านกลับมาแล้วเนี่ย เดี๋ยว อายพาทั้งสองคนไปนะคะ
แล้วพี่อายจะดื่มอะไรไหมคะ เดี๋ยวปางจะได้ไปบอกแม่บ้านให้
เออพี่ขอเป็นกาแฟร้อนแล้วกันจ้ะ
งั้นขอพี่ด้วยนะ
เออคุณโด่งคะ เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ
โอ๊ยคุณคะโอ๊ยคุณฉันขอโทษนะคะคุณ
เดินทำไมไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยชุดฉันเปื้อนหมดแล้ว
คุณคะ อายลูก
แม่มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อายแม่มาทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่ แม่มาทำได้เดือนกว่าเลยลูกที่เก่าน่ะเขาลดคน
แม่ใช่พี่โด่งรู้ไม่ได้นะ
จ้าลูก แม่ขอโทษนะจ้าลูก แม่จะไม่ยอมปริปากให้คุณโด่งเขาสงสัยเลยจ้าลูก
ไม่ ไม่ใช่แค่ปิดปากแต่แม่ต้องลาไปเลยไปหางานใหม่ทำ
อายลูกถ้าแม่ไม่ทำงานอ่ะแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าห้องล่ะลูก
แม่ ตอนเนี้ยหนูกำลังจะได้ผัวรวยแม่ต้องเสียสละให้หนูเข้าใจไหม ถ้าพี่โด่งเขารู้อ่ะเขาจะรับไม่ได้
มีอะไรกันหรือเปล่าคะพี่อาย
ไม่มีอะไรค่ะน้องปางก็ป้าคนนี้สิคะเดินมาชนพี่จนชุดพี่เปื้อนหมดแล้วค่ะ
ป้าคะทำไมป้าเดินไม่ดูทางหน่อยอะคะ ป้ารู้ไหมคะว่าพี่อายเนี่ยเขาเป็นลูกคุณหญิงเลยนะคะป้า
ลูกคุณหญิงแล้วเหรอคะ
ก็ใช่นะสิคะ แฟนพี่โด่งคนเนี้ยต่อไปเขาก็จะกลายเป็นคุณอาย เป็นสะใภ้ของบ้านเรานะคะ ป้าต้องดูแลเขาให้ดีนะคะ
ค่ะค่ะ
น้องปางต้องจัดการให้พี่นะคะ
เรากลับไปคุยกันที่โต๊ะดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พี่อายอย่าโกรธป้าแม่บ้านเลยนะคะ
เอ้ามีอะไรกันเหรอสองสาวเนี่ย
พี่โด่งคะแม่บ้านแบบนี้ต้องไล่ออกนะคะ
พอดีป้าแม่บ้านทำชุดพี่อายเปียกนิดหน่อยอะค่ะ
เปียกเยอะไหมเปลี่ยนชุดไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
กาแฟมาแล้วค่ะคุณโด่ง
แม่บ้าน ที่หลังทำอะไรให้ระวังหน่อยดิอย่าซุ่มซ่ามแบบนี้ดิ
คุณโด่งคะคือป้าขอโทษนะคะ
อายว่านะคะหาแม่บ้านใหม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าอายแต่งงานกับพี่โด่งแล้วเนี่ย อายไม่อยากมีแม่บ้านที่แก่แล้วก็ซุ่มซ่ามแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าป้ามดเพิ่งมาทำงานได้แค่เดือนเดียวเองนะคะ
แต่พี่ว่าหาแม่บ้านที่บริษัทดีกว่านะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาอบรมดีแล้วก็มีคุณภาพค่ะ
เออ ป้าผิดเองนะคะงั้นป้าขอลาออกนะคะ
ก็ดีละป้ารู้ตัวว่าผิดแล้วก็ลาออกก็ถูกแล้วค่ะ
แล้วพี่อายจะมีเงินจ่ายค่าห้องเหรอคะ
นี่น้องปางพูดอะไรคะ
ขอโทษนะคะพอดีปางบังเอิญผ่านมาได้ยินนะคะ
โอ๊ยคุณคะโอ๊ยคุณฉันขอโทษนะคะคุณ
เดินทำไมไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยชุดฉันเปื้อนหมดแล้ว
คุณคะ อายลูก
แม่มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อายแม่มาทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่แม่มาทำได้เดือนกว่าเลยลูกที่เก่าน่ะเขาลดคน
นี่แม่ใช่พี่โด่งรู้ไม่ได้นะ
จ้าลูก แม่ขอโทษนะจ้าลูก แม่จะไม่ยอมปริปากให้คุณโด่งเขาสงสัยเลยจ้าลูก
ไม่ ไม่ใช่แค่ปิดปากแต่แม่ต้องลาไปเลยไปหางานใหม่ทำ
อายลูกถ้าแม่ไม่ทำงานอ่ะแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าห้องล่ะลูก
แม่ ตอนเนี้ยหนูกำลังจะได้ผัวรวยแม่ต้องเสียสละให้หนูเข้าใจไหม ถ้าพี่โด่งเขารู้อ่ะเขาจะรับไม่ได้
นี่อาย นี่มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ
เออ ไอ
อายลูก ลูกจะโกหกคุณโด่งเขาทำไมล่ะลูก
พอแม่คนเดียวเลยอ่ะ หนูไม่น่าเกิดมาเป็นลูกแม่บ้านแบบแม่เลย
นี่ อาย เลิกก้าวร้าวแม่คุณสักทีเถอะ
พี่โด่ง
พี่อายอายเหรอคะที่มีแม่เป็นแม่บ้าน
ก็อายสิคะ หรือว่าน้องปางไม่อาย แล้วพี่โด่งอ่ะรับได้เหรอคะ
ปางกับพี่โด่งรับได้ค่ะขอแค่เป็นคนดีที่จริงใจก็ดีแล้วค่ะ
ใช่ เมื่อก่อนแม่ผมน่ะ ก็เป็นแม่บ้านเหมือนกันพ่อผมเป็นคนขับรถ ท่านก็หาเลี้ยงผมมาได้จนถึงวันเนี้ย ผมไม่เคยรังเกียจท่านเลยนะ แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้ ก็คุณไม่ให้เกียรติแม่คุณเลย
ปางก็รับไม่ได้ค่ะ คุณป้าจะทำงานต่อก็ได้นะคะ แต่พี่อายปางไม่รับมาเป็นสะใภ้นะคะ
อายลูกกลับบ้านแล้วนะลูกนะ
แม่ หนูขอโทษนะคะ
ลูกก็แม่บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร แม่รักหนูนะลูกนะ
นี่อาย แกดูมันสิ ไม่ยอมทำความเคารพเราอะ มัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ได้
นี่ ไอหมาเฝ้าประตู แกมาทำงานหรือแกมานั่งเล่นมือถือนะคะ
เออ เออ ผมผมผมขอโทษนะครับ
มึงคอยดูนะ ถ้ารอบหน้ามึงยังนั่งเมินอยู่อีกนะ กูไม่เก็บมึงไว้แน่ ให้มันรู้ซะบ้างนะเว้ย ว่าใครอ่ะ อยู่ระดับไหน ไอ้พวกที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างมึง จำใส่กระโหลกเน่าๆมึงเอาไว้ด้วย ไปเถอะไอ
รอบหน่อยสิ
พี่ไม้ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
เปล่าหรอกไม่มีอะไรหรอก ดีพี่ นั่งดูโทรศัพท์เพลินไปหน่อยอ่ะ พี่ก็เลยลืมทำความเคารพเขาอ่ะ เขาก็เลย ด่าพี่มานิดหน่อยอะ
โห แค่ไม่ทำความเคารพเนี่ยนะ ต้องด่าขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกช่างเขาเถอะ เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้ว เขาว่าเรามาก็แค่ปรับปรุงแค่นั้นเองอ่ะ
จ้า พี่ไม้ พี่ก็อย่าคิดมากล่ะ ฉันก็อยู่ข้างๆพี่นะ
จ้ะ
งั้นฉันไปทำงานก่อน
จ้ะ อืม ยอดจริงๆ
อร่อยไหมพี่
นี่ น้องเล็ก ฝีมือน้องเล็กนี่นะฝีมือการเจียวไข่ของน้องเล็กเนี่ยพี่บอกเลยตั้งแต่พี่กินมานะอร่อยที่สุดในโลกเลยไม่มีใครสู้ได้เลย จริง กินเยอะๆนะ
พี่นั่นแหละที่ต้องกินเยอะๆ เดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานนะ
จ้าอืม
นี่ตายแล้ว นี่ใครสั่งสอนให้พวกแกมานั่งอยู่ตรงนี้ฮะ นี่มันที่ของพนักงานออฟฟิศอย่างพวกฉัน แกออกไปเลยนะ ฉันจะนั่ง
ใช่ นี่ อย่างพวกมึงอ่ะต้องลงไปนั่งกับพื้นมันไป มันถึงจะเหมาะกับพนักงานอย่างพวกมึง อายแกดูนั่นสิ เวลามันกินข้าวมันยังเล่นโทรศัพท์อีกเลย นี่ กูก็ถามมึงหน่อยนะเว้ย วันๆทำอะไรบ้างวะ นี่ และอยากให้กูเห็นอีกนะเว้ย ว่ามึงเล่นโทรศัพท์ในเวลาทำงาน
ใช่ ฉันจะฟ้องผู้จัดการให้ไล่พวกแกออก
นี่คุณ นี่มันเวลาพักเราก็เล่น ถ้าเวลางานเราก็ทำงานไหม
งั้นพวกแกสองคนก็ออกไปจากโต๊ะนี้สิ ฉันกับบีจะนั่ง
นี่คุณ
น้องเล็ก น้องเล็ก พอแล้ว เราไปกันเถอะปะ
ไปสิ เร็วๆด้วย
ขยะเนี่ยเก็บไปด้วย นั่งดี
มานั่งได้ไง
นี่ฉันซื้อโดนัทมาฝาก
แกกินก่อนไหมล่ะ ได้ วันนี้แกจะไปกินข้าวที่ไหน
ฉันมีนัดเดทจ้า โถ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  กลัวตกงานเหรอจ๊ะรีบลุกเชียว
เออ อายแต่ก็ดีนะ มันเรียนรู้เร็วดี เหมือนกับตัวอะไรนะ เอ้ยเหมือนกับลูกอะไรนะที่เขาฝึกกันน่ะ
คุณครับ ผมก็ ทำตาม แบบที่คุณต้องการแล้วไงครับ คุณ จะเอาอะไรอีกครับ
นี่ พวกฉันเนี่ยไม่ต้องการอะไรหรอกนะ ฉันแค่ต้องการให้แกรู้ว่า คนอย่างแกเนี่ยอย่าคิดมาเทียบกับคนระดับฉัน นี่ เงินเดือนของแกน้อยนิดเนี่ยมันยังไม่ได้ครึ่งของราคากระเป๋าฉันเลยอะ แต่มันก็พอซื้อปลากระป๋องอยู่นะ เออ แต่ถ้าแกทำตัวดีๆเนี่ย ฉันอาจจะให้ทิปแกก็ได้ หรือไม่ก็ ซื้อข้าวกับเกลือมาฝากอะ
เฮ้ย อาย แล้วอย่าไปเสียน้ำลายพูดกับไอ้หมาเฝ้าประตูอย่างมันเลย เพราะหมาเฝ้าประตูอย่างมันเนี่ยฟังภาษาคนอย่างเราไม่รู้เรื่องหรอก ใช่ไหม
อืม
ถูก ไปเถอะ
โดนอีกแล้วใช่ไหมพี่ ทำไมพวกเขาอ่ะชอบว่าพนักงานอย่างเราตลอดเลย ถึงว่าไม่มีคนทนอยู่ได้
ช่างเขาเถอะ
อดทนหน่อยนะพี่ ถ้าไม่ไหวยังไงอ่ะ บอกฉันนะ งั้นเราไปหางานที่อื่นทำก็ได้
เฮ้ยแค่นี้เอง ไหวอยู่แล้ว หนูเล็กก็ สู้ๆแล้วกันนะ พี่เองก็จะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ พี่ จะดูแลหนูเล็กให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่านี้
จ้ะพี่
ไปทำงานเถอะ นี่แล้ว ใน โครงการที่คุณบอกจะให้ดู ใช่ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเรามีแผนโครงสร้างไง ฮัลโหลครับ
ท่านประธานครับ ตอนนี้มีคนมาสมัครงานครับ ท่านประธานจะให้เข้าไปสัมภาษณ์แล้วไหมครับ
อืม อ๋อได้เลยครับตอนนี้ผมยังพอมีเวลาอยู่อะครับ ให้เขาเข้ามาได้เลยนะครับ
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อ พอดีเนี่ยมีคนจะเข้ามาสมัครงานนะนะ แล้วก็ผมคิดว่าผม จะสัมภาษณ์เขาเลยแล้วกัน เดี๋ยวน้องเล็กก็ อยู่สัมภาษณ์กับพี่เลยแล้วกันนะ
ได้สิคะ งั้นเดี๋ยวเล็กออกไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนเลยครับ
เฮ้ย นี่ นี่มันไอ้ยามเนี่ย
จริงด้วย แกที่เคยทำงานที่บริษัทสกายนี่ แล้วทำไมแกถึงมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
แกอย่าบอกนะ ว่าแกเป็นเจ้าของบริษัทมาลัยวันคอสเมติกเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ พวกคุณสองคนเนี่ย ก็ยังชอบพูดจาดูถูกคนอื่นไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ใช่ครับ ผมเอง ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่พวกคุณจะมาสมัครงานนี่ไง แล้วนี่คุณก่อนเข้ามาพวกคุณเนี่ยได้ไปไล่รอปอภที่หน้าบริษัทผมหรือเปล่า
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่านะคะ โห คุณนี่ทำได้ไงคะเนี่ย แล้วทำไมคุณถึงเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ได้ล่ะคะ
ก็เพราะความขยันหมั่นเพียรของผมไงครับ แล้วที่พวกคุณสองคนเห็นผมเล่นโทรศัพท์บ่อยๆเนี่ย เพราะว่าผมเป็นตัวแทนขายเครื่องสำอางออนไลน์ แล้วผมต้องคอยตอบแชทลูกค้า แล้วผมก็เริ่มทำยอดได้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมเลยลาออกแล้วมาทำแบบเต็มตัวนี่ครับ จนผมประสบความสำเร็จแบบที่พวกคุณเห็นอยู่นี่ไงครับ
เก่งจังเลยนะครับเนี่ยเออพวกเราสองคนขอโทษด้วยนะครับ ที่พวกเราพูดจาไม่ดีแล้วก็ทำตัวไม่ดีกับคุณแล้วก็แฟนคุณนะครับ
ฉันก็ด้วยนะคะ เอ่อ พวกคุณสองคนรับพวกเราเข้าทำงานหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานที่นี่อ่ะ เราก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วอะค่ะ
พวกคุณนี่มันกล้ามากเลยนะครับ พวกคุณทำไว้กับผมขนาดนั้นน่ะ มันไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ผมไม่เคยลืมเลยนะครับ สำหรับสิ่งที่พวกคุณทำกับผม แล้วก็แฟนของผมไว้ เชิญพวกคุณสองคนออกจากบริษัทของผมไปได้แล้ว ก่อนที่ผมจะให้รอปอภมันลากออกไป
เชิญสิคะ หรือว่าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง